เรียบร้อยนะครับล้อที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับอ่าหมายถึงเปลี่ยนตลับลูกปืนนะนะนี่วิ่งได้คล่องแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกับน้าไหนแล้วก็
นาโน
นาโนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเล่น อ่า Roller Blade กันที่ตลาดภูลาภที่ปทุมธานีนะ จะเป็นลาน กว้างๆอยู่ข้างหลังตลาดนะครับ ก็แวะเล่นกันสักพักละ พอได้เหงื่อนะครับ เออวันนี้เราจะมี อ่าคลิปนะ อ่าเป็นคลิปการนี่ การซ่อม ตลับลูกปืนล้อ Roller Blade นะครับ พอดีวันนี้ลูกสาวผมก็ใส่มานะ แล้วมันเกิด
เกิดไหม
ลูกปืนนะ มันชำรุดเสียหายบ้างเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะ <coughs> กลับไปซ่อมกันที่บ้านนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ ที่เขาแถมมา แถมมาใน ตัวของ Roller Blade นะครับ เวลาซื้อนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อน แล้ว ไปซ่อมกันก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะ เอามาเล่นกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตลับลูกปืน เบอร์หกศูนย์แปดนะครับ ที่เราจะใช้ในการ เปลี่ยน ล้อ อ ของ Roller Blade นะครับนี่ จริงๆมันจะมีสองประเภทนะฮะ คือฝาปิด ตัวนี้ ถ้าเป็นลงท้ายด้วย แซด แซด นะครับ ก็จะเป็นฝา ฝาปิดแบบ ขอบเหล็กนะครับ แต่ถ้าเป็น สอง อาร์ เอส นะเนี่ยนะ มันไม่ค่อยชัดนะ สอง อาร์ เอส จะเป็นฝาปิด ยางนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูความแตกต่าง ของทั้งสองแบบนี้นะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝาปิด อ่า เป็นเหล็กนะครับนี่ ด้านนี้จะฝาปิดยางเป็นขอบยางนะนี่ มันจะมีทั้งสองหน้านะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ อ่า มาใส่พวก ล้อ Roller Blade นะครับ ก็ใช้แบบเหล็กเนี่ยน่าจะคงทนกว่านะ เพราะมันรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเอาใส่พวก อุปกรณ์อะไหล่ไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ ก็สามารถหา ซื้อตลับลูกปืนพวกนี้นะได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะครับ อ่า ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ บาทต่อลูกนะครับ ส่วนของผมนั้นก็มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะทำการเปลี่ยนกันนะครับ ตอนนี้ผมเช็คสภาพล้อของ Roller Blade เสร็จแล้วนะครับ ก็คือ มันจะเสียอยู่ ล้อหน้า ล้อเดียวนะ คือล้อนี้ สกรูตรงนี้หายไปนะ ปกติมันจะมีสองฝั่งนะ ส่วนกลาง อ่า ตัวนี้ยัง ยังใช้ได้นะ แล้วก็ ตัวนี้รู้สึกตลับลูกปืนมันจะแตกนะ เดี๋ยวเราไปแกะตรงนี้กันนะครับ นี่มันจะมีเครื่องมือของเขา ไขควงนะครับ อันนี้เป็นเศษของตัวลูกปืนนะ นี่จะเหลือกับกับติดกับบูทของตัว Roller Blade เนี่ยครับ แล้วก็ ตัวล้อเนี่ยจะเป็น ยูริเทนนะนะ ล้อหนึ่งก็จะมี ใช้ตลับลูกปืนเบอร์หกศูนย์แปดนะครับสองลูกนะครับนี่ด้านด้านนี้ กับด้านนี้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะ งัดออกยากนิดนึงนะ เศษ เศษตัวนี้เราต้องดึงออกด้วยนะครับเดี๋ยวใส่ ลูกปืนใหม่ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น ชิ้นแรกนะนี่ออกมาแล้ว เนื่องมันเป็นสนิมเยอะนะครับต้องใช้พวกจระบีเนี่ยหยอดไปหน่อย ไม่งั้นมันจะงัดยาก ออกมาแล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับตลับที่สองนะ ตัวนี้จะเป็นตลับตัวใหม่ที่เราจะ ใส่เข้าไปแทนที่ของเดิมนะนี่ครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงนะครับนอกจากมันเป็นสนิม ตัวบูทของ ล้อ Roller Blade นะครับนี่เราต้อง แงะไอ้ตัวนี้ออกกันนะ เศษ อ่า diameter ของลูกปืนนี่นะครับนี่ นี่ อันนี้นะอันนี้ทิ้งไปเลยนะ มันจะมีสองตัวเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะตัวหนึ่ง อ่าออกง่ายหน่อยนึงนะนี่ ทีนี้เราจะอัดตัวตลับลูกปืนเบอร์หกศูนย์แปดเนี่ยเข้าไปในเบ้านี้นะครับ เบ้าของล้อนี่นะ นี่ อ่านี่นะครับนี่เสมออย่างนี้นะ เอ่อเหตุผลที่ผมใช้ตลับ อ่าลูกปืนที่เป็นฝาปิดเป็นขอบเหล็กนี่นะครับเพราะว่ามันจะแข็งแรงกว่าขอบยางนะ เวลามันรับน้ำหนัก อะไรอย่างนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็จะออกมารูปลักษณ์นี้ครับนี่ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย แล้วเราก็เอาบูทตัวนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับ อืม ออกมาเป็นนี้นะครับ แล้วเราก็อ่าใส่ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ตัวฐานของล้อนี่นะ ตัวสกรูของ อ่า ล้อนะครับผมจะใช้ตัวใหม่ไปเลยนะอันนี้ สั่งซื้อจาก Shopee มานะครับนี่ มันก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หก นะนี่หน้าตาจะเป็นนี้ การขันเราก็ขันให้มันตึงพอดีนะฮะ ก็คือ อย่าให้มันหลวม มากเกินไปเดี๋ยวเวลาเราเล่นเนี่ย มันก็จะ สกรูพวกนี้มันก็จะคลายตัวได้นะครับ ก็ให้มันแน่นพอดี แต่ถ้าคับมากเมื่อไหร่เนี่ย ล้อมันก็จะไม่หมุนนะครับ มันจะฝืดนะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ ไม่งั้นตัวขาเนี่ยมันจะไปหนีบ หนีบเจ้าตัวล้อนะ ไม่ให้มันหมุนนะ มันจะลำบากอีก ให้พอตึงมือนะฮะ แล้วเราก็ใช้มือ เนี่ยหมุน หมุนดูว่าเออมันคล่องไหม ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นว่าใช้ได้นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้พวกจระบีนี่นะ ฉีดไปตามตัวลูกปืนนิดหน่อยนะครับ คือนานๆเราได้ อ่า ซ่อมบำรุงมันทีนะฮะ เราก็ ฉีดไปเลยนะ ให้มันลื่นๆนะฮะ จะได้เล่นแบบสนุกๆ ไม่สะดุด นี่นะครับ เรียบร้อย อืม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไงเราจะมาเทสกันอีกทีนะครับ เราให้ลูกสาวผมเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ล้อที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่า หมายถึงเปลี่ยนตลับลูกปืนนะนะ นี่วิ่งได้คล่องแล้วนะครับ สำหรับวันนี้การ ซ่อมบำรุงของตัวล้อ Roller Blade นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะดู เอาไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ก็สามารถทำได้นะ ก็ เป็นการแชร์ประสบการณ์การ ซ่อมบำรุงนะสำหรับวันนี้นะ ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย